ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากันเรื่องการคิด การคิดวางนะครับก็คือการคิดดี แนวทาง อริยสัจสี่ ของพระรัตนตรัยนะครับ เราจะได้ยินได้ฟังนะครับนักพัฒนานัก แก้ไขจิตใจนะครับนักปฏิบัติธรรมก็ดี ก็จะพูดกันเรื่องการวางเนี่ยนะครับ หลาย ครั้งที่เราได้ยินได้ฟังกัน แต่ด้วยเหตุของการที่เราได้ยินได้ฟังก็มี หลักเกณฑ์ของแต่ละบุคคลนะครับ เอาความรู้สึกของตัวเราเข้าไปคิด คิดดีนะคิดดีแล้วก็มีความเชื่อมั่น ว่าเรานั้นนะตั้งใจที่จะวาง แต่เหตุผลต่างๆที่เราจะต้องน้อมนะครับตามความเป็นจริงนั้น เราก็จะต้องมีการสำรวจในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตตามปกติ นะครับตามแนวทางนะครับภิกษุภิกษุณี อุบาสกแล้วก็อุบาสิกา ที่มีการเรียนรู้นะครับทานศีลสมาธิปัญญา นะครับ และก็สิ่งที่เรา พูดจากันเรื่องการวางนั้น ก็หมายถึงจะต้องมีการเรียนรู้เรื่อง กายเวทนานะครับ ทำให้จิตใจของเราเกิดสลดสังเวช นะครับก็คือการพิจารณากรรมฐานต่างๆในร่างกายของเราจนจิตใจของเรานั้น ประจักษ์แจ้ง นะครับถ้าใจของเราเกิดความประจักษ์แจ้งนี่แหละครับจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ในพฤติกรรมของเราเนี่ยนะครับ ตามที่เราเรียนรู้กันเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายแนวทาง ของการที่ฝึกฝนอบรมตัวเอง นะครับการที่เราสั่งสมบุญนั้น ก็เป็นเรื่อง คิดดีแล้วก็กระทำกิจกรรมที่ดี นะครับเพื่อจะนำให้เรานั้นมีเรียกว่ากำลังแห่งบุญกุศล ต่างๆเพื่อจะเป็นฐานในการที่ เกื้อกูลการสละ อย่างไรก็ตามนะครับการที่เรา สร้างฐานหรือทำกุศลพื้นฐานนั้น สั่งสมไปนะครับเพื่อจะให้เรานั้นมีการน้อม พฤติกรรมของเราในเรื่องการใช้ชีวิตด้วยความมีเมตตาต่อกันในสังคมมนุษย์โลก นะครับก็อิงไปด้วยความดีนะฮะ ความดีงามเนี่ยเป็นบุญกุศลนะครับเพื่อจะนำพาให้เรา เขาเรียกมีแนวทางยิ่งขึ้น นะครับจะเห็นว่าการที่เรา ได้ยินได้ฟังและได้เห็นมาตั้งแต่สมัยอดีตนั้น นะครับ คนโบราณเนี่ยใครไปบ้านไปเรือนก็จะต้องต้อนรับอาหารการกินพักผ่อน หลับนอนก็ดีเนี่ยนะครับก็จะมีการต้อนรับ พอถึงบ้านต้องมีการเตรียมตัวเรื่องอาหารการรับรอง นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องการฝึกฝน นะครับอบรมปลูกฝังไว้ตั้งแต่อดีต นะครับนั่นหมายถึงการเติมความเต็มเติมการเขาเรียกจิตใจที่ดี นะครับไปสู่การกระทำทั้ง วาจาและก็สิ่งที่เรานอบน้อมหรือไม่ แต่เราก็คุ้นเคยกัน นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็จำเป็นที่เราจะต้องหยิบยกในคำสอน นะครับทั้งรูปธรรมและนามธรรมเนี่ยนะครับ เอามาพูดจากันให้พวกเราทั้งหลายนั้นเข้าใจเรื่องการวาง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงวางก็จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติพัฒนาตน นะครับสามารถจิตใจของตนนั้นสลด สังเวชลงไปนะฮะ ถ้าใจของเราสลดสังเวชการกระทำการกุศลทุกอย่างนั้น เราจะมีเหตุมีผล ในการกระทำของเรานะครับ สิ่งที่เราจะต้องน้อมระลึกเสมอนั้นก็ต้องน้อมสิ่งที่ใกล้ตัวเราเสมอ นะครับ ไปสู่ในครอบครัว ในจังหวัดในภูมิภาค ในประเทศที่เราอาศัยเราอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปสู่ สิ่งที่เราจะต้องเกี่ยวข้องในหน้าที่ของเรา นะครับสิ่งที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าตักเตือนตัวเราเองนั้นก็เป็นเรื่องสร้างความเพียร นะครับการที่เรา เรียนรู้เรื่องกายเรียนรู้เรื่องใจ เรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยง ต่างๆเหล่านี้ ความจริงเนี่ยนะครับ เราใช้ชีวิตกันเนี่ยเราก็จะน้อมดูเสมอว่าชีวิต นะครับรุ่นแล้วรุ่นเล่าเนี่ยนะครับล้มหายตายจากกัน ก็เป็นความจริง เหล่านี้แหละครับก็ทำให้เราได้ยินได้ฟังคำว่าวางนี่แหละครับ กันมากมายนะครับบางที ถ้าหากว่าเราจะให้น้อมเข้าหาจิตใจเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องใจวาง เหมือนกันนะครับว่าวิธีการต่างๆที่เราจะวางได้ ถ้าเท่าที่เราได้พูดได้คุยกันในเรื่องภาวนา ก็เป็นแนวทางนะครับให้เกิดนำจิตใจ ของตัวเองนะครับให้เกิดสลดสังเวชเหมือนกัน แต่ก็ต้องมีการพิจารณานะครับในกรรมฐานต่างๆ นะครับแล้วก็สามารถเห็นจิตใจตัวเองมีความพร้อมที่จะละอดีตละอนาคต นะครับละสิ่งที่เป็นกิจกรรมในหน้าที่ และก็ละสิ่งที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็วางใจยังไง นะสิ่งเหล่านี้เราต้องเข้าใจเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าแนวทางนะครับผู้ที่เรียนรู้เรื่อง ปัญญาเนี่ยหรือสุขวิปัสสโกเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าใจในเรื่องการเคลื่อนไหวทางกาย การเกิดขึ้นในใจ นะครับ ความเป็นจริงที่เราเจริญกุศลกันณปัจจุบันณการนั้น เราก็ต้องมีการสำรวจพฤติกรรมตัวเองกัน นะครับ การที่เราสำรวจพฤติกรรมตัวเองเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าการน้อมระลึก นะครับ จะหลับจะนอนจะเดินจะพูดจะจาต่างๆก็ต้องมีการระลึกตรวจสอบ ในขณะนั้นนะเป็นปัจจุบันการ นะครับ ถ้าหากว่าเรารู้สึกนะใจเรายินดี นะฟูไปด้วยการทำกุศลเนี่ยนะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีกำลังจะทำกุศลนั้น ใจของเราก็ฟูขึ้น อันนี้ก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งทำให้เรา รู้ว่าเรายังวางไม่ได้กับสิ่งที่เราทำกุศลแล้วจิตใจของเราฟู หรือมีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำกุศลหรือขาดตกบกพร่อง นะครับจิตใจของเราก็เศร้าหมอง นะครับไปไม่ทันตื่นสาย นะครับความพร้อมไม่เพียงพอก็ทำให้จิตใจของเรานั้นตกหล่น นะครับอย่างนี้เรียกว่า เรายังไม่ได้เข้าวิถีของจิตละจิตวาง เพราะยังรู้สึก ปฏิฆะกับการที่ไม่ได้ทำกุศลหรือเราทำภารกิจในหน้าที่ ต่างๆนั้นจิตใจของเรา ก็เหนี่ยวนำความทุกข์เข้าไปในใจ นะครับอันนี้เรียกว่าจะบอกว่าเราจะหยุดจะไม่ทำอะไรเพราะเหตุว่า พอไปทำไปแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกยึดมั่น กังวลใจนี่นะครับ ถ้าเรายังรู้สึกปฏิเสธภารกิจในหน้าที่ของเรานะครับที่จะกระทำหน้าที่แล้วใจของเรา ปฏิเสธหน้าที่ เพื่อใช้คำพูดว่าปล่อยวาง ถ้าอย่างนี้ครับก็ยังต้อง แก้ไขอีกนานเหมือนกัน นะครับเพราะเรายังรังเกียจยังป้องกันยังมีเขตมีคัน ในเรื่อง เอ่อไม่อยากกระทบกระทั่ง แต่ความเป็นจริงนะครับผู้ที่เรียนรู้เรื่อง สติปัฏฐานเรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ เรียนรู้เรื่องการปล่อยวางนั้น ก็จะไม่กลัวกับสิ่งที่จะต้อง ทำหน้าที่นะครับครองเรือนทำหน้าที่ภารกิจสังคมเนี่ยนะครับ และในหน้าที่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกและก็อุบาสิกา ก็จะทำหน้าที่นะครับตามปกติ แล้วเห็นจิตใจที่คลายการยึดมั่นถือมั่น ก็คือคลายการปรุงแต่งนั่นเองนะครับ ถ้าจิตใจของเราเนี่ยนะครับคลายการปรุงแต่งไปเรื่อยๆจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ตามความเป็นจริง นะครับถ้าหากว่าเราสามารถน้อมนะสังเกต เบาๆแล้วก็ดูสภาวะจิตใจของเราเบาๆนะครับเห็นบ้างได้ยินบ้างลิ้นสัมผัสบ้าง แล้วก็สิ่งที่วุ่นวายกับหน้าที่ต่างๆบ้าง แล้วก็มีเวทนาที่เกิดขึ้นทางกายจากความเสื่อมต่างๆบ้าง อย่างนี้ก็ทำให้เราได้มีโอกาสนะครับ ที่จะน้อมหาจิตใจของเราเนี่ยนะครับว่าจิตใจของเรานั้นอยู่กับปัจจุบันการ ในขณะที่เราทำภารกิจหน้าที่ ต้องได้เห็นได้ยินต้องเกี่ยวข้องกับหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะพูดจะจาเราจะทำภารกิจนั้น เราจะต้องน้อม ตรวจสอบเราเสมอว่าเจตนาในใจของเรา นะครับ ถึงไหนแล้วเป็นอย่างไรบ้าง แต่เราต้องพูดจากันนะครับสิ่งที่เราใช้คำว่าวางนั้น ให้สังเกตดูในพฤติกรรมต่างๆเรายังอยากมีไหมเรายังรังเกียจการมีการเป็นหรือไม่ ทั้งสองอย่างนะครับทั้งที่เราไม่ใช่ว่าเรา เอ่อ ไม่รังเกียจ แต่เรารู้สึก รังเกียจบางอย่าง นะครับไม่อยากเจอไม่อยากพบไม่อยากกระทำ อันนั้นหมายถึงจิตใจเราเกิดปฏิฆะในหน้าที่ของเราหรือไม่ ก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสเป็นพุทธบริษัทสีนั้น ก็เชื่อเหลือเกินนะครับตามที่เราได้เห็นได้ยินกันเนี่ยนะครับและก็สืบทอดมาหลายต่อหลายรุ่น เป้าหมายสำคัญเนี่ยนะครับการทำความสงบ ก็เป็นการที่เรียกต้องการจะให้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมเหมือนกัน นะครับจะได้มีประจักษ์แจ้งจะได้มีคำว่า เข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์เนี่ยนะครับ ความพ้นทุกข์เนี่ยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะอยู่กับความทุกข์ ความวุ่นวายนะครับทั้งที่เป็นการเลี้ยงชีพตนเอง การดูแลตัวเองก็ถือว่าความทุกข์ความวุ่นวาย นะครับถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยก็แสดงว่าเรา ขาดตกบกพร่องต่อหน้าที่ของเรา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ ต่างๆจากสังคมจากคนรอบข้างนั้น ก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งทำให้เราได้มีโอกาส นะครับ ได้เรียนรู้นะครับได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์มากขึ้น แรงกระทบเนี่ยสำคัญนะครับถ้าเรามีครูบาอาจารย์ เรามีกัลยาณมิตรนะครับเรามีหมู่คณะ แลกเปลี่ยนแล้วก็พูดจากัน นะครับแต่ส่วนท่านที่มีความรู้พิเศษเนี่ยท่านก็จะมีแนวทางนะครับที่นำแก้ไข นะครับเพราะฉะนั้นคำเสวนากันในการที่จะแลกเปลี่ยน นะครับเพื่อจะให้เข้าถึงการปล่อยการวาง นั้นมีเหตุมีผล นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ความนึกคิดของเราเนี่ยว่าเราปล่อยวาง เราจะไม่ทำกิจกรรมใดๆนะครับเราขออยู่ตามลำพัง นะครับ จะใช้ชีวิตแบบ สันโดษพอเพียงนะครับไม่แตะต้องไม่เกี่ยวข้องกับสังคมใดๆและเราอ้างว่าเราปล่อยวางถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ขอให้เรามีโอกาสได้ตรวจสอบกำลังใจของเรา ว่าทำไมเราถึงไม่ทำหน้าที่ ในสิ่งที่เป็นจริงของตัวเรา นะครับ นั้นบางทีเราจะเห็นอาการของใจของเราบางครั้งบางคราว หรือจะเห็นต่อเนื่องว่าใจของเราอยู่กับปัจจุบันการหรือไม่ นะครับอันนี้เราจะพูดแนวทางของการเรียนรู้ปัจจุบันการ นะครับทำให้เราได้ติดตามนะครับตาหูจมูกลิ้นกายของเรา นะครับแล้วก็ ผ่านไปถึงจิตใจของเราด้วย นะครับว่าอาการทางใจของเรานั้นอยู่ในช่วงฟู นะครับกับความ ที่เรามีชีวิตณปัจจุบันของเราหรือไม่ นะครับถ้าใจของเราฟูเนี่ยจะเห็นอาการของเราที่มีพลังนะครับ มีพลังมีความรู้สึกอิ่มเอิบใจ นะครับอยากดีอยากมีอยากเป็นอยากรักษาเอาไว้นี่แหละครับ สิ่งที่อยู่ในใจนี่นะฮะ ถ้าเราเข้าใจถึงว่าการวางนั้นมันหมายถึงการที่ทำหน้าที่ภายนอก เต็มกำลังนะครับ แล้วก็ภายในใจนั้นก็ไม่ได้วุ่นวายตาม นะครับยอมรับกับเหตุที่มีที่เป็นที่ทำหน้าที่ นะครับ นั่นแหละคือเรียกว่าการปล่อยวางนะครับแต่จะต้องมี สตินะครับที่แยกแยะและเข้าถึงตัวเอง นะครับว่าอาการของใจนั้น ก็รู้หน้าที่คิดก็ต้องคิดหน้าที่ทำก็ต้องทำ นะครับส่วนจิตใจเนี่ยนะครับที่เกิดการสะดุ้งสะเทือนการรับการมาเกิดขึ้น ในใจเนี่ยนะครับหายไปหมดไป แล้วก็รู้สึกได้ด้วยตัวเอง นะพวกเราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธบริษัทสี่ นั้นจะต้องน้อม หาตัวเองนะครับยามปกติ นะครับยามที่เรามีโอกาสสังเกตตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยบางทีมีคำถามนะครับเอ๊ะทำไม ผู้ปฏิบัติธรรมทำไมไม่ อยู่ในรูปแบบ ที่ชัดเจน ด้วยความเป็นจริงรูปแบบก็คือเครื่องหมายเพื่อจะป้องกันและระมัดระวังนะครับ อย่าไปทำสิ่งที่ผิดต่อศีลธรรมเพราะเรามี เครื่องหมายสัญลักษณ์ ความจริงเนี่ยจิตใจมนุษย์เรานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกปรารถนาความชอบตามที่จริตของเรา แต่ถ้าหากว่าเรามีเครื่องระมัดระวังเป็นเครื่องหมายเป็นการสมาทานไว้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราเกิดการยับยั้งนะครับไม่เผลอตัวเผลอตน นะครับไม่เข้าข้างตัวเอง ก็ถือกฎถือเกณฑ์นะครับ ส่วนเรื่องศีลบ้างเรื่องกฎหมายบ้างเรื่องพฤติกรรมของการดำเนินชีวิตของเราในหน้าที่ต่างๆอย่างมีระเบียบอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเคารพสังคมก็เป็นเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆกฎเกณฑ์เนี่ยนะ ก็หมายถึงเขาจะสร้างให้เรานั้นอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับไม่ได้มีเขาเรียกทำความขัดแย้ง โต้แย้งหรือสร้างความแตกแยกกัน นะครับเพราะฉะนั้นสังคมชาวพุทธบริษัทสี่นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมีการ เรียนรู้และมีการพัฒนาทางใจ นะครับแล้วก็แยกแยะกายนั้นก็คงจะต้องดำเนินไป สู่การบริโภคปัจจัยสี่ตามปกติ ทีนี้เมื่อมีการบริโภคปัจจัยปัจจัยสี่นั้น ก็จะจำเป็นในหน้าที่นะครับจะต้องผลิต ต้องเรียกกระทำ นะครับหน้าที่ทางกายของเราเนี่ยนะครับจนกระทั่งสามารถประกอบการครองเรือนเนี่ยนะครับ ประกอบอาหารประกอบการที่อยู่อาศัยประกอบการดูแล เครื่องนุ่งห่มต่างๆ พร้อมทั้งดูแลเรื่องอาหารการบริโภคก็คือยานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตควบคู่กันด้วยคำว่าปล่อยวางนั้น เราจะเห็นของพระธรรมเนี่ยนะครับ ผู้ใดก็ทำก็จะเห็นความคล่องตัว ในเรื่องการเคลื่อนไหวในเรื่องพฤติกรรมในหน้าที่ และจิตใจก็เบาสบาย นะครับไม่ได้เหนี่ยวนำไปให้เกิดความทุกข์ความเศร้าหมอง นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการทบทวน นะครับพอเราทบทวนเนี่ยนะฮะ เราก็จะเห็นเหมือนกันว่าสิ่งต่างๆ ในเรื่องการพัฒนาใจเนี่ยเริ่มการตรวจสอบ เรื่องการสมาทานศีลเนี่ยนะครับ การสมาทานศีลเนี่ยไม่ใช่เราพูดไปเรื่อยโดยที่ไม่มีการน้อมระลึกระวัง วันนี้เนี่ยเราจะรักษาศีลห้านะครับอย่างมั่นคงเนี่ยเราจะทำแบบไหน นะครับ จริงๆการตั้งมั่นหรือการ ทำความดีงามเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าเราจะต้องมีการตั้งมั่นนะครับ นะสมาทานศีลห้าเนี่ยแล้วก็ระลึกเข้าไป นะเปล่งวาจาออกมาเนี่ยตั้งมั่นด้วยการระลึกระวัง การระลึกระวังก็คือการมีสตินั่นเองนะครับมีสติ นะในกระแสธรรมให้เราต้องระมัดระวังทางวาจาทางความคิดทางร่างกายที่เคลื่อนไหว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็มีเหตุมีผลทัน ในกิจกรรมทางกายของเราที่ใช้ชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นศีลข้อแต่ละข้อละข้อเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของสมทานเนี่ยก็ทำให้เรามีสติถี่ถ้วน ยิ่งขึ้น นะครับแม้กระทั่งการเดิน การวิ่งการออกกำลังกายการรับประทานอาหารการทำหน้าที่ เราก็ระลึกเลยว่าสิ่งนี้เราทำหน้าที่ ลูกจ้างพนักงาน เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ของเรานะครับไม่ได้มีการหลอกลวงช่อฉนต่างๆมีการตักเตือนนะครับตัวเองได้นะ ไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเพราะเหตุอะไรแต่อยู่ๆมาเนี่ยเราเดินอยู่ไปเหยียบมดเหยียบสัตว์ต่างๆที่เราไม่รู้ไม่เห็น แล้วไม่มีเจตนาเนี่ย จิตใจของเรามีความเศร้าหมองหรือไม่ ทั้งๆที่เราไม่เจตนาเนี่ยนะครับทำให้เขาต้องบาดเจ็บทำให้เขาต้องล้มตายเนี่ยนะ แต่สิ่งที่ไม่เจตนาเนี่ยถ้าเราจะปรับโทษเนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงต้องปรับโทษนะครับแต่กรรมก็เกิดขึ้นตามเหตุที่เป็นจริง แต่สิ่งที่เราจะต้องถามแล้วก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองก็เป็นเรื่อง หวั่นไหวหรือไม่นะครับมีสติแค่ไหนที่จะรู้ความหวั่นไหวของตัวเราเอง นะครับเพราะสิ่งต่างๆที่เรา มีการเรียนรู้นั่นเองนะครับทำให้เราได้คิดดีไว้ก่อน นะครับคิดดีๆไว้เนี่ยนะครับสมาทานศีลทุกวันเนี่ย ก็คือเรื่องการคิดกระทำกรรมที่ดีทุกวัน นะครับเมื่อเรารักษาศีลดีๆเราก็จะมีสติ พอเรามีสติเนี่ยนะครับทางกายทางคำ ทางวาจาที่พูดออกไป ก็จะก่อประโยชน์ตนด้วยเกิดประโยชน์ท่านเกิดประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ต่อความเป็นจริงด้วย นะครับเพราะเหตุเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตักเตือนนะครับ ตัวเราเองเสมอว่าชีวิตนั้น จะต้องเขาเรียกมีการฝึกมีการอบรม ให้เข้าถึงจิตถึงใจนะครับ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความสลดหดสังเวชขึ้น นะครับถ้าหากว่ามีการสลดสังเวชเนี่ยนะครับ เราจะทำประโยชน์แล้วจิตใจของเราก็ถ่ายถอน นะครับถ่ายถอนจากอะไรครับถ่ายถอนจากสิ่งที่ต้องเกี่ยวข้อง นะครับกล้าหาญขึ้นจากเดิมหรือไม่ นะครับ มีจิตเมตตาหรือเปล่า เหล่านี้แหละครับจะต้องมีการเขาเรียกแอบสังเกตไปเรื่อย แอบระลึกไปเรื่อยแอบฝึกฝนสอนตัวเองไปเรื่อย นะครับ เมื่อเราสอนตัวเองเนี่ยนะครับจะเห็นความสมบูรณ์ ทางจิตใจเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเป็นเรื่องการพัฒนา นะครับการที่เราจะประพฤติปฏิบัตินะทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเราก็มีการตรวจสอบพฤติกรรมของเรา อยู่บ่อยๆนะครับยามที่เราจะหลับจะนอน เราก็มีการตรวจสอบเราได้มีการเจริญกุศลหรือไม่มีการพิจารณามีการภาวนา มีการกระทำเพื่อจะมีการ ให้เกิดความคุ้นเคย นะครับถ้าหากเราทำแล้วมีความคุ้นเคย ก็แสดงว่าเรานั้นชำนาญ แล้วก็มีสตินะครับพร้อมที่จะพิจารณาธรรมอยู่เป็นเนืองๆนะครับ พอเราปล่อยวางหรือวางได้มากเนี่ยนะครับจากการคิดดีของเราเนี่ย เส้นทางการวางเนี่ยในภายภาคหน้าเนี่ยก็จะอาจจะเข้าถึง นะเร็วกว่ากำหนดเวลาก็ได้ นะครับนี่คือที่มีได้ยินได้ฟังบางทีต้องใช้กันหลายภพหลายชาติ แต่ถ้าเราตั้งมั่นแล้วเริ่มกระทำเนี่ยนะครับ อาจจะเข้าถึงการปล่อยวางจริงๆได้เหมือนกัน นะครับความปราณีตความละเอียดอ่อน นะครับความขยันหมั่นเพียร ก็ทำให้เรานั้นรู้สภาวะกรรมต่างๆที่เราต้องทำหน้าที่ทางกายทางวาจาของเรา นะครับนั่นหน้าที่ตลอดชีวิตก็ได้ นะครับและเห็นว่าเมื่อเราทำหน้าที่ไปแล้ว ใจของเรานั้น ก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในหน้าที่ต่างๆนะครับก็พูดจากันนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้เรื่องการปล่อยวางนั้น แล้วเราก็คิดจะกระทำสู่การปล่อยวางเรียกว่าการคิดดีแล้วก็มีกุศลนะครับทำให้เราพัฒนาการไปเรื่อย แต่ถ้าปล่อยวางแล้วเราไม่ทำการกุศล อ้างว่าเราปล่อยวางไปแล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องสังเกตให้ดีว่าเราเข้าข้างตัวเอง หรือไม่นะครับถ้าหากว่าเรา คิดว่าเรานั้นเข้าถึงแล้วเราก็ไม่ยอมทำกุศล นะครับไม่ดูแลพ่อแม่ไม่ดูแลสังคม ไม่ประกอบหน้าที่การงาน มีหน้าที่เสียดสีล่วงเกินไปเรื่อยก็ถือว่าเรา นะครับขาดตกบกพร่องประมาทชีวิตได้เหมือนกัน นะครับก็พอสมควรกับเวลานะครับต้องขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ